สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอีกรอบ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Flight of the Gibbon อย่างเป็นทางการนะครับสำหรับทริปวันนี้จะมี staff 2คน
ครับ
โดยตำแหน่งเราเรียกว่า Sky Ranger นะครับ2คนก็คือแนะนำตัวก่อนน้องโดโดแล้วก็พี่แจ็ค
อ๋อ
โดโดพี่แจ็ควันนี้เป็นทำหน้าที่คอยดูแลพี่ๆนะครับ
ครับผมจุดนี้คือจุดสาธิตนะครับ
วิธีการเล่น สาธิต
ครับ
วิธีการไปก็คือนั่งลง
ฮะ
ทิ้งหนักลงที่ชุดอย่างนี้นะครับมือขวาจับส่วนบนของพูลี่
ฮะ
นิ้วโป้ตั้งขึ้นไม่เอาไว้ข้างในหรือข้างล่างถ้าเกิดเราไว้ข้างล่างนิ้วโป้งไว้ใต้สายเคเบิลแล้วบินแล้วซิปนะครับ ตัดนิ้วขาด
ว้าย ได้ค่าประกันแล้วใช่ไหมตัดนิ้วขาดแล้ว
ได้ครับประกันแล้ว
ใครอยากมาปลดหนี้ที่บ้านก็มานิ้วขาดที่นี่
ตัดนิ้วได้ถ้าเกิดเราไว้ข้างในมันเป็นล้อนะครับมันเป็นล้อมจะดูดนิ้วเราขาดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น
โอ้โห
นิ้วโป้ตั้งขึ้นตลอดเวลา
นะฮะตั้งนี้เลยนะฮะยังไงอย่าไปยุ่งกับแถวนี้นะฮะ
กดไว้อย่างนี้ดีกว่า ไว้อย่างนี้ดีกว่า
อ๋ออยู่ข้างในเลยนะครับผมอยู่ด้านในไว้ของตัวสี่เหลี่ยมที่เห็นด้านล่างนี้นะจะปลอดภัยที่สุดครับ
ใช่ครับ ที่ไว้ล็อก ห้ามจับสายเคเบิลไม่ว่าข้างหน้าหรือข้างหลัง
หรือข้างหลัง
ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามห้ามจับสายถ้าเกิดเราจับสายระหว่างที่ซิป
โอ้โห
แป้งแป้งแป้งนะครับ ถ้าเกิดมันมาเร็ว
เห็นภาพดีเหลือเกิน
มันจะปีนข้ามนิ้วแล้วตัดนิ้วได้เหมือนกัน
โอ้ทีนี้4 นิ้วเลยนะฮะ 4 ถึง 5 นิ้วเลยโอ้
นะครับคราวนี้ 4-5 นิ้วเลยนะครับเพราะฉะนั้นห้ามจับวิธีการ
โอเคครับ
landing จังหวะแรกก็คือยกขาขึ้นแล้วปล่อย
แหว ก้าวป๊อกขึ้นนะฮะ
เห็นไหมครับ ปึ๊บ คราวนี้เวลาอยู่บนแพลตฟอร์มต่อไปเนี่ยทำอะไรก็ได้เดินชมวิวถ่ายรูป หรือเลยก็แล้วแต่แต่ห้าม
ปลด
ปลดคลิปตัวเองถ้าเราปลดแล้วเดิน
ดึบ
เฮ้ย
นั่นหมายถึงอันตรายถึงแก่ชีวิตนะฮะ
อันตราย ใช่
ล่วงลงไปไม่ตายก็อาจจะโดนเสือแถวนี้กินก็ได้นะครับ
สำหรับวิธีการวันนี้ที่เราจะไปทีละคนนะครับพร้อมไหมลองทดสอบ
โอเค พร้อมครับผม ให้เจ้าหน้าที่ครับจัดการกับอุปกรณ์นะครับผม
ปั๊บ ล็อกโป๊ะปึ๊บเกี่ยวโป๊ะ
เกี่ยวโป๊ะ
มือขวาจับข้างบน
จับข้างบนนะไม่เอานิ้วโป้งเข้าไปนะครับผมไม่จับสลิงนะครับผม
มือซ้ายจับข้างล่าง ครับทิ้งหนักลงที่ชุดรีแลกซ์ผ่อนคลาย 1 2อึ๊บไปเลยยกขา
ที่หนักลงได้ชุดนะฮะ อึ๊บงี้ขาเดียวนะครับก้าวป๊อกขึ้นงี้นะฮะ
นี่
คนฉลาดเท่านั้นที่จะทำทีเดียวได้นะครับผม
ลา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  เนี่ยครับพี่จันนะครับนี่เรียกเถาวัลย์นะครับเถาวัลย์ในป่ามีค่อนข้างเยอะคือวิธีการดำรงชีพในป่า
ครับ
เราเช็คได้เราตัดเสร็จปั๊บน้ำจะไหลออกมาดำรงชีพได้
จริงเหรอ
แต่ต้องสังเกตดีๆว่า
ที่คือในหนังที่เราเห็นกันนะ
ใช่นี่คือเรื่องจริงนะครับ
สังเกตยังไงวิธีการสังเกตคือดูยังไงว่ามีน้ำอยู่ข้างใน
บีบดูมันจะนิ่มๆหน่อยนะครับ
อย่างนี้มีป่ะไม่มีเนาะ
อันนี้ยังไม่มียังไม่แก่พอ แล้วก็น้ำที่กินได้จะไม่มีสีไม่มีกลิ่น
วันนี้เราจะได้กินไหมได้เห็นไหม
เอาน้ำธรรมดาดีกว่า
ได้
โอเค
ครับผมคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะเราก็มาถึงฐานแรกแล้วนะครับของกิจกรรมในวันนี้นะที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกันฐานนี้มีชื่อเรียกไหมพี่มีปะ แพลตฟอร์มหนึ่งนะฮะโอ้เป็นชื่อเรียกที่ได้มาตรฐานสากลโลกมากเลยนะฮะทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่อีกรอบหนึ่งที่พี่ Flight on the Gimbal นะฮะอยู่ที่แพลตฟอร์มหนึ่งนะทั้งหมดมีกี่แพลตฟอร์มครับ24นะครับผมสรุปผมได้เล่นครบ24เลยใช่ไหมเนี่ยโอเคฮะคุณผู้ชม เฮ้ยแค่ทางเดินขึ้นผมก็จะไม่ไหวแล้วฮะไกลมากสูงมาก ดูจากลักษณะขาพี่แล้วขาตะเกียบนี้มีสิทธิ์หักได้นะคุณผู้ชมนี่ฮะคือตากล้องหนึ่งของเราหรือโปรดิวเซอร์นะฮะที่ใช้ผมทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะฮะ
ชั้นที่2ชึบ
คุณผู้ชม เดี๋ยวขอเข้าคิวแป๊บนึงนะพี่นะ
ใส่ลง
ครับผมความสูงนี่ประมาณเท่าไหร่ได้ครับเนี่ย
25 เมตรครับ
จุดนี้สูงสุดในบรรดาทั้งหมดยังนะฮะ25 เมตรเองเหรอเนี่ย โอ้ยแล้วความยาวครับ
ตอนนี้70 เมตรครับ
70 เมตรนะคุณผู้ชม
ไม่ถึงนะครับ
โอ้เอาไม่ถึงครับแหมมุกตลอดเหมือนกันคนนี้เอาไงพี่ผมจับมันนะ
นั่งเลยครับมือซ้ายตรงนี้นั่งลงครับ
นั่งเลยนะมือซ้ายจับสีเท้านะ
พร้อม
พี่อย่าเพิ่ง พี่ อะไรแล้วเฮ้ย อะไรแล้วพี่เดี๋ยวนี้ แม่เขาแต่งกล้องอยู่พี่เอาเลยนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยพี่จับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เมื่อกี้น้องโดโด้นะฮะเล่นซะปัสสาวะเหนียวเลยทีเดียวนะครับผม แม่
ถ้า อากาศปลอดโปร่งกว่านี้นะครับเราจะเห็นวิวของ
ครับ
ทะเลพัทยา
ทะเลนะฮะทะเลจังหวัดพัทยาเอ้ยไม่ใช่จังหวัดนะฮะทะเลที่พัทยานะครับผมโอ้โหด้านนู้นนะแต่ว่ามันมีต้นไม้บังนะวิวเคลียร์ๆนี่คือพี่จะต้องไปตัดกิ่งนั้นหรือเปล่าฮะ ประมาณนั้นนะ <laughs> พอแล้วนะเออเอาละชิวๆแล้วด่านนี้พี่
จะบ้าหรือ
เอ๊บ วู้ฮู้ ว้าวว้าว ว้าว ว้าว ตอนนี้นะผมนั่งอยู่กับพี่เจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาคุยกับเขากันดีกว่านะฮะเป็นไงบ้างครับฮะที่มาเล่นในวันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็เป็นครั้งแรกนะครับก็ค่อนข้างกลัวนะครับเพราะว่าปกติเป็นคนกลัวความสูงอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ได้เล่นรู้สึกว่าสตาฟแล้วก็ทีมงานทำให้รู้สึก
แหละ ตกลงใครพิธีกรกันแน่ โอ้หลุดแล้วนะพี่ไม่ใช่ครับเดี๋ยวเราจะเรียกพี่เขามาคุยกันถึงสถานการณ์ต่างๆที่ได้เจอไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมมีอันไหนที่แบบจริงๆแล้วน่าหวาดเสียวมั่งครับพี่ที่ผมแบบอาจจะทำพลาดไปหรืออะไรยังไงมีไหมฮะ
คือที่ผ่านที่วันนี้ที่พาทีมงานไปมาทุกคนถือว่าขวัญกำลังใจดีมากนะครับแล้วก็อยู่ในกฎระเบียบพอสมควรเคารพกฎดีมากนะครับไม่มี
เหรอ
กฎเลย
แต่ที่ทางทีมงานรู้สึกว่านะฮะคุณพี่เขาไม่ได้อยู่ในกฎเลยนะครับ manager ครับหัวหน้าเขาอยู่ไหนครับท่าต่างๆที่เห็นไปอันนั้นคืออย่างท่าไหนที่อันตรายบ้างที่ไม่ควรจดจำไปเล่นครับ
สิ่งนั่นเป็นโชว์ธรรมดานะครับแต่จริงๆไม่ควรทำด้วยตัวเองต้องให้เป็นเจ้าหน้าที่เฉพาะด้านมากกว่ามีความชำนาญกว่า
ครับผม เช่นท่าไหนบ้างครับ
เช่นท่าที่พี่แจ็คทำไปนะครับเฮลิคอปเตอร์นะครับท่านั้น
<laughs> เฮลิคอปเตอร์นะคือการเอาหัวปักลงกลางแขนหมุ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 นเนี่ยไม่ควรนะ
อย่างนั้นนะครับไม่ควรทำไม่ควรทำแล้วก็
แล้วของพี่ฮะ
ผมขี่ม้าธรรมดา
ขี่ม้าธรรมดาแล้วคือท่าไม้ตายที่ว่าเขาจะปล่อยแขนแล้วเขาก็เอ๊ะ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 อย่างเงี้ยนะฮะไม่ควรนะฮะไม่ควรทำ
ขี่ม้าธรรมดา นีมตกใจ
<laughs> พี่รู้ประวัติที่นี่ไหม
ที่นี่เราเปิดบริษัท Flight of the Gibbon ที่เขาเขียวชลบุรีเป็นสาขาที่2นะครับ
อ๋อสาขาแรกที่ไหนครับ
สาขาแรก ที่เชียงใหม่ครับแม่คำปอง
อื
นะครับตัวนั้นเปิดใหม่เปิดก่อน
ม ครับผม
แล้วก็เราก็ย้ายมาเปิดที่นี่ประมาณปีครึ่งละ
ฮะ
นะครับเขตพื้นที่ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ
แล้วคนที่เดินทางมานี่จริงๆแล้วเมื่อสักครู่นี้อาจจะเป็นเพราะทีมงานหรือเปล่าถึงผ่านทางมาได้โดยที่แบบไม่เสียอะไรเลย
คือเราค่าผ่านทางในสวนสัตว์เนี่ยรวมกับค่าตั๋วอยู่แล้วฝากสำหรับคนที่คนสนใจนะครับมาเที่ยวที่นี่นะครับพอถึงประตูทางเข้าเราก็บอกว่ามา Flight of the Gibbon นะครับติดต่อที่ออฟฟิศข้างล่างเซ็นเอกสารจ่ายตังค์ก็ขึ้นมาเล่นได้เลย
ครับผม
นะครับจากนั้นก็มาสนุกสนานบนยอดไม้บนสายเคเบิลกับเรานะครับรับประกันความปลอดภัย 100% โดยทีมช่างผู้ชำนาญการนะครับทั้งนั้นเลย
ถูกต้องนะครับผมแต่ที่สำคัญนะที่เขารับประกันความปลอดภัยนะเพราะว่ามาครั้งหน้าคุณผู้ชมอาจจะไม่เจอพี่สองคนนี้แล้วก็ได้นะครับผม <laughs> พี่แจ็คกับพี่เขาแล้ว โอเคแล้ว โอเคแล้วยังไงขอขอบคุณคุณพี่มากเลยนะครับขอบคุณมากนะ ขอท่าไม่ไต่อีกทีหนึ่งฮะ